ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่เผอิญสังกัดคณะเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์สำหรับผมคือเอาไว้อธิบาย ความเป็นนักยุทธศาสตร์ของผมหรือนักกลยุทธ์ในช่วงหัวเรียวหัวต่อของประเทศ ตอนเกิดทักษิณเนี่ยถึงฟองสบู่ผมเบื่อเศรษฐศาสตร์ เป็นความเบื่อของคนที่แบบ เหมือนนักธรณีวิทยารู้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดแต่ห้ามมันไม่ได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมพูดมาคนก็หัวเราะเยาะผมผมจะ MBA อะไรเงี้ยคือเซ็งอ่ะ แล้วคนแบบว่าสังคมมันเลยเนรนาถหมดโอ้ผู้หญิงขายตัวผมคุณนึกภาพไหมมันเป็นโศกนาฏกรรม เราก็รู้แต่คนไม่เชื่อเรา เมื่อก่อนเรามีความสุขกับการศึกษาเศรษฐศาสตร์มาตลอด20 ปีนะมันหมดเลยคุณมันหมดเลย มันเหมือนว่า มัน กู้โลกไม่ได้ ไปหาวิชากู้โลก ตอนเด็กเนี่ยเราหัดเป็นกังฟูและพออายุ 28 เนี่ยไปเจอครูเก่ง เป็นครูไทเก๊กตอนนั้นเรารู้หลักทฤษฎีแล้วเราอยากเก่งไทเก๊กมวยกำลังภายในเพราะมันทำได้จริงใช่ไหมไปเจออาจารย์ที่สวนลุมเนี่ย ตอนที่ไปเจออาจารย์เนี่ยขาเดียว การใส่ขาปลอมมาเนี่ยพอมันเริ่มไทเก๊กปั๊บเหมือนกันนั่นแล้วเพราะเรียนไทเก๊กต้องนอบน้อมเป็นมวยอหิงสาเลยมันคือมันกลับตาลปัตรหมด ตั้งแต่ว่าชีวิตผมมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ไปเรียนกับอาจารย์ขาเดียวแล้วพอถ้าหัดตามนั้นปั๊บเนี่ย มันเป็นมวยที่ปฏิเสธมวยคนเราหัดอะไรก็เป็นแบบนั้นกินอะไรก็เป็นแบบนั้นอ่านหนังสืออะไรก็เป็นแบบนั้น หลังจากนั้นก็สนใจเรื่องจิตวิญญาณ เราเนี่ยมันมีกายหยาบ การปราณเนี่ยเป็นการฝึกกายทิพย์ถ้าพูดแบบภาษาปัจจุบันก็คือ เป็นกายทางอารมณ์ เป็นกายทางความคิด ฝึกกายหยาบให้สูงอย่างมากก็เป็น หนุ่มหล่อโดมอนอะไรแบบนี้ดาราแต่ไม่สามารถเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ได้บุคคลศักดิ์สิทธิ์มาจากการ ฝึกคุณธรรม จิตใจใหม่ผมเริ่มต้นครั้งแรกในวัย 24 เมื่อผมได้ตั้งปณิธานชีวิตว่าจะอุทิศตน เดินอยู่บนวิถีของนักรบแห่งธรรม ตาม อาจารย์มิยาโมโตะ มูซาชิซึ่งเป็นครูอาจารย์ทางใจคนแรกของผม ในวิถีอันนี้ ก่อนหน้านั้นผมก็มีความทุกข์เหมือนชายหนุ่มทั่วไป แต่ความทุกข์ของผมเป็นความทุกข์เพราะความคิด แต่พอหลังจากผมเดินบนวิถีแบบนี้แล้วเนี่ยผมเริ่มรู้ทันความคิดของตัวเอง แล้วก็วิถี นำทางผมให้รู้ว่าผมจะพัฒนาความคิดของผม <coughs> ให้สูงส่งดีงามและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นได้อย่างไร อาจารย์มูซาชิสอนว่าคนเราต้องมี3ชนะ ผมต้องการแค่3ชนะผมไม่ต้องการอะไรในชีวิตนะผมต้องการแค่3ชนะ ชนะที่1คือชนะปัจเจก แต่คำว่าปัจเจกผมก็ตีความว่า1ชนะโดยชนะใจ คนบางคนก็พออ้าวชนะใจแฟนก็ชนะปัจเจกแล้ว ไม่ต้องชนะคนหมู่มากหรอกชนะคนหนึ่ง ให้เขารักเราเพราะตัวเราไม่ใช่รักเราเพราะเงินเราหรือเพราะหน้าตาเราอะไรงี้นะ อันที่สองคือชนะสังคม ชนะสังคมคือให้สังคมยอมรับ ผลงานของเราหรือว่าเรามีคุณูปการ ชนะที่สาม คือชนะยุคสมัย คำว่าชนะสมัยคือวิชาของผมหนังสือของผม จะได้รับการอ่านคนรุ่นหลังเหมือนกับคนอ่านงานของท่านอาจารย์มูซาชิ วิชาสุดท้ายของผมคือวิปัสสนา วิปัสสนาเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้เพราะว่า เขาหัดวิปัสสนา โดยตัวเองไม่พร้อม ผมเนี่ย เตรียมทุกอย่างมาชีวิตเพื่อให้อันนี้เป็นวิชาสุดท้ายของชีวิตผม แล้ว ของสุดยอดสุดคุณไปหัดตอนที่ คุณครึ่งกลางๆนะคุณไม่เห็นคุณค่ามัน แล้วพอคุณทิ้งมันปั๊บคุณก็จะล้มเหลวทันที เคล็ดของความสำเร็จคือ integrity โอ้โหนี่สอนมาตั้งแต่โบราณ ความจริงใจคือสุด อะไร ต้นทางของความสำเร็จ แต่ว่าสุดท้าย จะอยู่ชีวิตอย่างมีความหมายเนี่ยมันก็ต้องมีปณิธาน มีความใฝ่ฝันและความใฝ่ฝันมันควรจะใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดีแล้วอย่าไปฝันเพื่อตัวเองมาฝันเพื่อคนอื่น ผมไม่เคยคิดเพื่อเรื่องตัวเอง ผมรู้สึกมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือคนอันนี้มันเป็นจิตวิญญาณจอมยุทธนะคุณ เพราะฉะนั้นปัญหาคือว่าถ้าเกิดคุณสามารถสอนตัวเองในเชิงบวก แล้วก็สร้างวิถีตัวเองได้อันนี้ประเสริฐแล้ว เพราะว่าชีวิตใหม่จิตวิญญาณใหม่มันก็มาจากอันนี้คนเราจะไม่ต้องมีฮีโร่เพราะ ฮีโร่เนี่ยคือคู่ บทสนทนาอันไม่สิ้นสุดของเรา ต่อตลอดชีวิตของเรา นักบวชเนี่ยก็ต้องมีพระเจ้าเป็นฮีโร่เขาถึงจะเป็นนักบวชที่แท้ ศิลปินเนี่ย อาจจะแวนโกะ เพราะชีวิตมันคือบทสนทนาไม่สิ้นสุดระหว่างเรากับ ตัวตนในอุดมคติที่เรา มุ่งมาดคาดหวังว่าจะเป็น พอถึงขั้น หนึ่งเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกเราเป็นส่วนหนึ่งของฮีโร่ที่เราเคยนั่นมาแล้ว เราไม่มีแล้ว ในความหมายที่ว่า ผมไม่ต้องหาครูอีกแล้วคือเราสามารถเป็นครูของตัวเองได้ในความหมายนี้นะ แล้วในความหมายหนึ่งก็ ผมมีฮีโร่เต็มไปหมดเลยเป็นพันๆฮีโร่อยู่ ใน <laughs> ตัวผม แล้วแต่จะเลือกใช้